สวัสดีค่ะ มื้อนี้อู้หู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 
อุ้ยอยากได้ปลาขาวไหม
อู้หู
อุ้ยอยากได้ปลาขาวนี่ไหม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดอีหยังกันคะ <laughs>
ตอบแน่
ตอบแน่ตอบแน่มาเฮ็ดอีหยังนี่บ่เข้าใจนี่ มาหาป้าคือมาหาเล่นนี่มาเล่นโป่งคือมาหาป้าคะ โอ้ทำความสะอาดดูได้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก กดไลค์ให้เลย นี่แหละที่สังคมต้องการบ้านสำราญนะคะ มาซอยกันเอาโป่งออกเด้อค่ะ เพิ่นไม่ให้ความสะอาดนี่แหละที่สังคมต้องการเนาะเพิ่นก็สิได้ป้าไปกินน้ำเด้อนี่ เพิ่นก็สิได้ป้าไปกินน้ำ
เด้อนี่เพิ่นทำความดีเด้อนี่อุตส่าห์ย่อง <laughs> โดยพ่อใหญ่ลูกแหวงเด้อนี่อุ้ยเว้ยนี่แหละที่สังคมต้องการพะนะเพิ่นว่ามาเอาโป่งออกจากหนองน้ำอย่าให้มันหกค่ะ น้ำมันสิบ่ได้ท่วมเนาะ
นี่แหละที่สังคังต้องการบ่ อะ คือสิว่าหลุดไว้แท้ อืม หายากนะอย่างเงี้ยนี่ นี่แหละคือการดักปลาแบบเขินอีหยังเกาะภาษาอีสานว่า ดักปลาแบบภูมิปัญญาคนบ้านเฮาเนาะบ่ต้องเลิศหรูอลังการมีแค่ตาข่าย
เอาโป่งออกเด้อค่ะนี่คือโป่ง บัดนี้ป้ามันกะบ่มีบ่องไปค่ะมันกะสิตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งกะจับกันได้ง่ายๆเนาะเออ อืมร่วมทีมเลยนะคน หนุ่มรอบ้านนครลำปาง เพิ่นก็สิมีบ้านสำราญเด้อค่ะเพิ่นก็มาซอยกันเนาะก็สิได้ป้าแบ่งกันไปกินเด้อค่ะ มีลุงวัดมีลุงเมือย มีบ้านสำราญกับบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอก อืมโดยเฉพาะลุงแหวงนี่แหม่ขึ้นไปหยังโพลงมา มาเอาโป่งคืนนี่ฟ้าสิได้จับป้านี่ยังว่าสิได้ขอป้าปิ้งกินนี่
โอ้ยลืมลืม โอ้ยคนเฮ็ดอยู่นั่นตัวนี้ลุงเฮียนี่ตัวนี้คนดะตัดโปงนี่ โอ้นี่แหละที่สังคมต้องการนี่แหละนี่แหละหายาก อืมแล้วก็สิได้ป้าคนละสิบโลยี่สิบโลเด้อบ้านนี่ ไปไปฝากคนอยู่บ้าน
ป้าหลายอีหลีแม่มันบ่อนแซวสะเลย เออ วิถี คนคนบ้านคนคนคนอีสาน
อันบ้านเฮาเนาะภูมิปัญญา คือว่าหากินแบบง่ายๆค่ะก็คือความสามัคคีนะคะสิเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เด้อต้องเฮ็ดเป็นเจ็ดแปดคน
ทำความสะอาดห้วยหนองคลองบึงด้วย
พะนา <laughs> สรุปคือนี่แหละที่สังคมต้องการ อันตะไคร้ด้วยค่ะนี่เขาเจ้ากะสิ เขาเจ้ากะสิดักสองขาง เพื่อบ่ให้ปลาแล่นไปทางอื่นนะคะ มันก็สิอยู่ในกรอบที่เพิ่นเพิ่นวางไว้จังซี่เนาะ มันก็จะอยู่ในกรอบนี้เนาะ นี่กรอบในนี้ นี่ถ้ามาออกมันก็จะมีด่างค่ะ ด่างขังไว้ อันนี้คือด่างขังไว้ นี่ถ้ามาออกค่ะเพิ่นสิขังน้ำไว้เนาะด่างบักใหญ่นึง ภาษาบ้านเฮาเอิ้นด่างเนาะ ภาษาไทยก็เอิ้นอิหยังตะข่ายบ่ค่ะ อืม จักหน่อยปลามันก็สิโดดย่องจ้งจ้งก็จับเอาเด้อค่ะ อืม
ก็กันด่างไว้สิด่าง ทางพุ่นก็เป็นด่างเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้นด่างขังบ่ให้ปลามันแล่นไปในคลองน้ำเนาะกัน ประมาณก็ใหญ่เติบค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะหว่านเนาะ เพิ่นเอาโป่งออกเพิ่นก็จะ เพิ่น พี่พี่คุณลุงทั้งหลายเพิ่นน้าๆทั้งหลายนี่แหละเพิ่นก็ จะหว่านแหค่ะ อันนี้ก็ลุงเฮียเด้อค่ะนี่ สุดยอด
ปลาหยังก็กินแซ่บเบิดแหล้วค่ะปิ้งร้อนๆนะถ้ามันเย็นมันจะบ่แซ่บ
คือบ่เอาหม้อมากังไว้นำอย่าให้มันไปแหมเอาหม้อมาขังทางพุ่น
ห้วยห้วยเอิ้นห้วยไตนะคะนี่ห้วยห้วย ห้วยนครบ้านลำปางเด้อค่ะนี่ ให้ยายโชว์เบิ่ง โซ่เบิ่งโซ่เบิ่งกระปิ้งนะ เพิ่นว่าเอาปิ้งบ่บ่เอาดอกค่ะย้านปริงปริง ก็ว่าตัวใหญ่ๆเด้ปิ้ง
อะบึดตะเบิด
มันใกล้สิแล้วล่ะตัวนี่เพิ่นใกล้สิได้ตึกแล้วตัวนี้ สิเอาแหหว่าน ไผหว่านมันแม่นบ่นี่ ผู้ใดหมานกับผู้นั้นแม่นบ่ โอ้ อันบ่กะซั่นกะ หว่านแล้วก็ซอยกันจับได้ล่ะมาแชร์กันมาแบ่งกันเท่าๆกัน อืม ขอแหน่เด้อ ป้ามันก็จะหนีนะคะ เพราะว่าตีวงแคบ ว่าแม่นหลุดไปเบิดละบ่ มันดิ้นๆนี่บ่แม่นมันมุดมุดไปเบิดละบ่นี่
อุ้ยทางนั้นคือหลายแท้หาละบ่นั่น
ค่ะ มามาขอปลาเขากินหรือว่ามากำลังใจหรืออะไรนี่คะสองคนนี้ มาลอยใช่ไหม อู้ อู้ แม่มันออกไปหรอบ่นั่น นี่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 อู้ อู้ อย่ายกมันสิหลอดออก แต่ว่าเขาเหยียบไปและบ่ถ้าบ่พลิกล็อก
โองโอ้ยมีผู้มันมันเนาะมีแต่แบบจะคนนี่ห้าหกเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน
โอ้สุดยอดสุดยอด บ้าพะนะ ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs> มันสิบ่ฮู้จังไดมันดิ้นเต็มตานาโมอยู่นี่
อันเมื่อยก็นอนเว้นก่อนค่อยค่อยตึกก็ได้ตัวบ่เอิญมาตึกก็ได้ตัว เออ
ป้าก็หลายอยู่เด้อค่ะนี่ วิธีจับปลาโดยใช้ตะข่ายสองเส้นนะคะ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายกัน ในบริเวณที่กว้างขวางเติบหนึ่งเกือบประมาณสองงานเนาะเกือบครึ่งไร่ ที่เขาจะใช้ที่เขาจะใส่แหวานนะคะพอเอาเอาโป่งขึ้น
เบิดนี่เพิ่นก็สิหวานเนาะ ถ้าเบิ่งผู้ใดสิหมานเด้อมื้อนี้
งูอยู่บ่อยู่ มันอยู่ในอันนี้นี่นะ แล้วมันก็บ่ขึ้นเลยบ่ กระปังบ่ต้องไปถามหาแล้วมันหายาก อ่าไกลแล้วล่ะบึดตำบึดไกลแล้วแล้วนี่ล่ะสังคมต้องการ หาปลาไปกินในเฮียนเจ้าของก็ทำความสะอาดหนองน้ำไปด้วยนี่แหละค่ะที่ต้องการ Siriprapa channel เข้าไปเลย จ้า ไผอยู่บ่ท่านมีเมียอยู่ ยกมือขึ้น
เสื้อเขียวบ่ทันมีเมียเด้อค่ะว่าซั่น <laughs> เอ้ากะหัวตะเนาะจะให้ห้องไห้บ่
เอ๊ะกะปิ้งบ่วะ ผู้ใดลงก็ลงเด้อบ่ได้กินก็บ่กินดอกป้านี่
ตอนนี้ก็จะมีกระปิ้งกัดเด้อค่ะ กัดผู้บ่าว ผู้บ่าวสำใหญ่ผู้บ่าวสำน้อย เพิ่นเอากระปิ้งกระปิ้งตัวใหญ่ๆเด้อค่ะโอ้อีสันบ่ลงดอกอีสันย่านกระปิ้ง
บ่ได้กินก็บ่กินดอกค่ะเด้อ แต่หน่อยๆว่าย่านได้ซุมื้อนี้ย่านย่านกับปิงอู้ปลาตองแหมโตบักใหญ่เลยนี่ อันนี้คือปลาตอง เออสิไปตักมันได้จังได ฟังทางนี้ก็จะไปบ้านให้หน่อยเด้อค่ะ อันนี้เชื่อมต่อถึงบ้านให้หน่อยเลย อันนี้บ้านบ้าน ห้วยบ้านลำปาง อันนี้ไปทางนี้ก็คือสิไปเส้นทางจุดศาลาบ้านห้วยน้อยเนาะเขินอหย่างเออศาลาแหละ อ่าจะลงน้ำซี ลงน้ำชี จะไปพุ่นละฝายน้ำล้นบ้านบ้านเฮา บ้านลำปางบ้านสมัดพุ่นละเด้อทางพุ่น นี่ทางพี่นี่ก็หลายเด้อค่ะนี่อู้ อู้ อู้ ปลาคอใหญ่ เอาคือบ่มาจับเอาว่าแม่นมันบุดไปและบ่ อ้าวบุดตำบุดอ้าอ้า
นี่แหละที่สังคมต้องการ หาปลาในห้วย เอาเอาโปงขึ้นจากน้ำนะคะ ใหญ่มาก พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าบ่เคยเห็นปลาคอใหญ่ <laughs> บ่เคยเห็นปลาคอใหญ่กลับมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ
ภูมิปัญญาไทยวิถีชาวบ้านทำมาหากินแบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามีเราสามัคคีกันมาช่วยกัน
บ้านเฮาเอิ้นโป่งจอกแหนเนาะภาษาไทยเอิ้นโป่งจอกแหนคือกันนั่นแหละอืม เออก็คือผากทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะกับคนไทยทั้งอีสานนี่แหละ คนบางคนนั่งทำอะไรกับถุงปุ๋ยนะ อันนั้นคือลุงวัดเด้อ เฮ้ยเอาโป่งขึ้นขึ้นหมดแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด
แหวงด้วยค่ะ
บัดแล้วแล้วว่าบ่เมื่อ
เอาเหอะภาษาบ้านเฮาเอิ้นเหอะเนาะก็คือไม้ที่มันอยู่ในน้ำอะค่ะเพิ่นก็จะดึงขึ้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิหว่านแหเพิ่นก็ย้านอันตรายเนาะเวลาแหมันไปถึงไม้มันก็จะขาด จ้าเออไปแล้วหนึ่งหนึ่งแห
ผู้เสียนเขาก็มีผู้อันนี้ วานไปมันบ่ได้ดอก มันได้ทุกคน
สรุปแล้วว่านเขากันแล้วก็จะมาแบ่งพูดแม่นบ่
เออลูกระเบิด
โอ้มุดออกมาได้แล้วไปแล้ว แต่
ป้ามีแต่อยู่นอกแห
หากินง่ายแท้ว่าติ
มันเดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนสิไป้เข็นมาเลยได้บาทนี่
โอ ตอนนี้ปลาก็จะกระโดดออกจากนี่เนาะมันก็มาติดบ่งนี้เนาะ
อุ้ย
ผู้อันนี้กับผู้นี่เนาะ
เออ โอ
เออ้
สุดยอด สุดยอด
อ่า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 
ไม่ต้องหวานค่ะ ตรงนี้มาติด ติด ติดตะข่าย
มันกระโดดกระโดดเออติดตะข่ายแล้วนะติดตะข่ายแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมโอ้ โอ้ใหญ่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 ค่ะ
โอ้มีลีลาโปรโมชั่นการหาปลาอีกโอ้
โอ้ เออ อ่า จัดไปแล้วค่ะหนึ่งตัว
ให้เขา
ได้จักโตยังอ่ะ
โตยัง
กระมุดเอาน้ำขี้ต้มมา
เอาน้ำขี้ต้มตัวเนาะ
ขนาดเป็นแป้นยังจะเอาว่ามันบ่ได้เพลง
เอ๊ะอยู่เพื่อนผี เอาง่วงเหมือน
อะคออะคอค่ะอะคอ
เบิ่งเบิ่งอันนี้
หมานแท้หมานมันคือกระโดดส่วนมากอันบ่บ่เข้าแหค่ะ แต่กระโดดใส่ตาข่ายให้จับง่ายๆเลยค่ะ โอ้
เขาร่วมกันเนาะเขาซอยกันเนาะเขาแบ่งกันเนาะก็เอามาได้สิเป็นอีหยังซอยกันเอาเนาะ
เหลือต้องสองสองด่างเออสามด่าง
โอ้ใหญ่แท้โชว์โชว์นะคนโชว์
โชว์ก่อน
โชว์ก่อนวุ้ยประกาศปล่อยก็อย่าหลุด
เนี่ย
เออ
ปล่อยงัวเขาเดียวไป
ไปไปไปแปะซาเด้อมาแรงเอาขึ้นกระเทิงมันสิรุดลงน้ำเอาขึ้นกระเทิงเลยไว้
ขนมก็มาแล้ว บอกมาไปเถอะมึงไปไปพุ่นอันนี้ บอกไปแต่
ไฟเต็มแล้ว